สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิว test งานนะครับผมก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็เป็นตัวชุดหลอดน้ำยานะครับ หลอดเดี่ยวตัวนี้เป็นรุ่นปรับที่หลอดนะครับผม นะครับ ปรับที่หลอดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นถ่าน 3A นะครับผม มันจะมีหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นชาร์จรุ่นถ่านนะครับผม แล้วก็ปรับที่กล่องแล้วก็ปรับที่หลอดนะครับผมก็ เดี๋ยวผม test งานนะครับ ตัวนี้ปรับที่หลอดใช้ถ่าน 3A นะครับ น้ำยานะครับ อันนี้เป็นน้ำยา นะครับผม อันนี้คือไม่ได้ผสมนะครับชุดใหญ่นะครับ ถ้าใส่ถ่านนะครับผมหลอดก็จะทำงานเลยนะครับผม นะครับ อันนี้เปิดกล่องนะครับ ยังไม่ได้เอาหลอดเช็คนะครับผม กล่องก็จะมี standby บ้างนะครับผม แต่ถ้ามาเจอน้ำยานะครับ ตัวหลอดมานะครับผม ระยะนะครับผมก็ 60 เซนหรือ 2 ฟุตสบายๆนะครับผม ถ้าน้ำยาเยอะก็ยิ่งไกลนะครับ อันนี้น้ำยาแรงเนี่ยก็ได้ 2 ฟุตเลย 2 ฟุตขึ้นไปนะครับ สบายๆนะครับ เช็คนะครับ ดูไฟนะครับ น้ำยาอยู่นู่นนะครับผม หลอดเจอน้ำยานะครับ สั่นนะครับผม น้ำยาเอาไปป้ายลูกนะครับผมสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ทราบว่าใช้งานยังไงนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเทสงานเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับผม ขอบคุณครับ